แสดงความชื่นชมยินดี ที่พระองค์ท่านทรงพระชนมายุได้แปดสิบสี่พรรษาหรือเจ็ดรอบนะครับแล้วก็แสดงความยินดีไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ห้าธันวาคมแต่ในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับก็จะมีวัน คล้ายวันประสูติ ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเขาสมมุติเอาในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคม นะครับซึ่งเป็นวันคริสต์มาสสากล แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีการ เฉลิมฉลองไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะที่ CBS เท่านั้นนะครับ ขณะนี้นะฮะทั่วโลกก็แทรกซ้องสรรเสริญและจัดงานฉลองนะครับซึ่งมี เครื่องหมายคือมีต้นคริสต์มาสนะครับแล้วก็มีการละเล่นหลายอย่างเพื่อแสดงความยินดีใน โอกาสอันพิเศษนี้นะครับเพื่อเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าทั่วโลกนะครับอันนี้เป็นโอกาสพิเศษจริงๆในเดือนธันวาคมนี้นะครับจากพระคำของพระเจ้าเราจะได้เข้าใจถึง ความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสผมจะอ่านจากพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งนะครับข้อยี่สิบหก ไปไปจนถึงข้อที่ สามสิบแปดนะครับ กล่าวว่าเมื่อเดือนที่หก พระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์กาเบรียลนั้น ได้ให้มายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อนาซาเรตมาถึงหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่ได้มั่นกับไว้ชายคนหนึ่งชื่อโยเซฟเป็นคนในเชื้อวงดาวิด หญิงพรหมจารีนั้นชื่อมารีทูตสวรรค์เข้ามาถึงบ้าน มาถึงหญิงพรหมจารีนั้นแล้วว่า เธอผู้ซึ่งพระเจ้าทรงโปรดปรานมากจงจำเริญเถิด พระเป็นเจ้าทรงสถิตอยู่กับเธอ ฝ่ายมารีก็ตกใจเพราะคำของทูตนั้นและรำพึงว่าคำทักทายนั้นจะหมายว่าอะไรแล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่เธอว่ามารีเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะเธอเป็นที่พระเจ้าโปรดปรานแล้วดูเถิดเธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่และจะทรงเรียกว่าเป็นบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุดพระเจ้าจะทรงประทานพระที่นั่งของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่าน และท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจและแผ่นดินของท่านจะไม่รู้จักสิ้นสุดเลย ฝ่ายมารีทูลทูตสวรรค์นั้นว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นไปอย่างไรได้ เพราะข้าพเจ้ายังหาได้ร่วมกับชายไม่ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาบนเธอและฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอเหตุฉะนั้นบุตรที่จะเกิดมานั้นจะได้เรียกว่าวิสุทธิ์ และเรียกว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ดูเถิดถึงนางเอลิซาเบธญาติของเธอชราแล้วก็ยังตั้งครรภ์มีบุตรเป็นชายด้วยบัดนี้นางนั้นที่เขาถือว่าเป็นหญิงหมัน ก็มีครรภ์ได้หกเดือนแล้วเพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ ส่วนมารีจึงทูลว่าดูเถิดข้าพเจ้าเป็นทาสีของท่าน ของพระเป็นเจ้าข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่านแล้วทูตสวรรค์นั้น ก็จากเธอไปขอเราร่วมใจกันอธิษฐานพระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดโมทนาพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ทุกถ้อยคำได้รับการดลใจมาจากพระองค์เจ้าเพื่อเป็นประโยชน์ในการสั่งสอนตักเตือนว่ากล่าวและปรับปรุงแก้ไขชีวิตของเราทั้งหลายคนเพื่อเราทั้งหลายคนจะจะได้จำเริญขึ้นพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะตอนนี้ขอพระเจ้าทรงดลบันดาลให้เราทั้งหลายทุกคนได้เข้าใจถึงพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรากราบทูลโดยพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้นะฮะเมื่อประมาณ สองพัน สองพันสิบเอ็ด ปีมาแล้วนะครับ มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น จริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องเล่า ไม่ใช่เป็นเรื่องนิทานแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประเทศอิสราเอลซึ่งอยู่ในแถบปาเลสไตน์ ในปัจจุบันนี้นะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแต่ก่อนที่จะมาถึงตรงจุดนี้นะครับผมอยากจะอธิบายให้พี่น้องทราบถึงความจริงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น เพราะการที่พระเยซูได้มาบังเกิดที่หมู่บ้านเบธเลเฮมตรงนั้นนะครับมีเรื่องราวที่กล่าวไว้ก่อนหน้านั้นนะครับมีสาเหตุที่พระเยซูจะต้องมาบังเกิด ที่หมู่บ้านเบธเลเฮมตรงนั้น นะครับ เมื่อแรกแรกเริ่มนั้นนะครับเรา ได้ทราบนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วว่ามนุษย์เราเนี่ย นะครับ ก่อนที่เราจะมาเป็นเชื้อสายของ บุคคลคนแรกนะฮะ คืออาดัม พระเจ้าได้ทรงสร้างอาดัม และก่อนที่พระเจ้าทรงสร้างอาดัมนั้นพระเจ้าให้มีทูตสวรรค์ ทูตมีจริง ทูตสวรรค์มีจริง เทวดามีจริงคริสเตียนเรียกว่าทูตสวรรค์ แต่ว่าศาสนาอื่นเรียกว่าเทวดาเทวะเทวา เทพารักอะไรต่างๆนะครับ อันนั้นคือชื่อของทูตสวรรค์แต่ทูตสวรรค์ไม่ใช่พระเจ้า พระเจ้าองค์สูงสุดนั้นมีเพียงผู้เดียว และทูตสวรรค์ส่วนหนึ่งเป็นทูตสวรรค์ที่ทรยศ ต่อพระเจ้าเรียกว่าซาตาน แต่ว่าซาตานนั้นมีพลพรรคมีพวกของมัน นะครับซึ่งคอยหลอกลวง มนุษย์ แต่ก่อนที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้มันหลอกลวงนี่นะครับ พระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา เพื่อหวังว่าเมื่อซาตานนั้นไม่เชื่อฟังทรยศต่อพระเจ้านั้นนะครับพระเจ้าก็ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา เพื่อจะครอบครองในโลกนี้ แต่ว่า พระเจ้าให้มนุษย์นั้นมีอำนาจเหนือทูตเหล่านั้น แต่ปรากฏว่า ภายหลังมามนุษย์เราไปเชื่อฟัง ซาตาน มนุษย์เราจึงตกอยู่ภายใต้อำนาจของซาตานหรืออำนาจของผีมาร ผีมารไม่ใช่พระเจ้า แต่ว่ามนุษย์เรา นะครับ หลงกราบไหว้สิ่งต่างๆเหล่านั้นแทนพระเจ้า มันต้องการที่อยากจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงให้มันอยู่มามาอยู่ในโลกนี้ และเมื่อมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมามนุษย์เรามาอยู่ภายใต้ อำนาจของผีมารซาตานเนื่องจากเราไปเชื่อฟังมันก่อน นะครับเพราะฉะนั้นโลกนี้จึงปกคลุมด้วยอำนาจของ ความมืด และก็ผีมารซาตานแต่พระเจ้านั้นทรงรักมนุษย์ พระองค์ไม่ปรารถนาที่จะให้มนุษย์นั้นอยู่ภายใต้อำนาจของผีมารหรือซาตาน พระองค์จึงมีแผนการในการที่จะกู้สภาพของมนุษย์ขึ้นมาเพื่อจะให้สูงกว่าซาตาน ให้มีอำนาจเหนือผีมารซาตาน และจะได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงรักมนุษย์ ทำไม มารซาตานทำผิดแล้วทำไมพระเจ้าไม่เมตตา เพราะว่าซาตานมันตัดสินใจที่จะทรยศ และก็กบฏกับพระเจ้าเอง แต่สำหรับมนุษย์นั้นพระเจ้าทรงรักเพราะอะไรเพราะมนุษย์ไม่ได้ตัดสินใจทำบาปเองแต่ว่าถูกมารล่อลวงถูกไหมครับ แล้ว มนุษย์เราเนี่ยถูกมารล่อลวงให้ทำบาปมนุษย์จึงเป็นคนบาปแต่ซาตานนั้นมีมันทำตัวเองให้เป็นบาปเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่พอพระทัยที่จะให้มนุษย์เราอยู่ภายใต้ ความผิดความบาปที่ซาตานมอบให้และไม่ได้อยู่ อยู่ภายใต้อิทธิพลของผีมารซาตานเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงมีแผนการว่าจะทำอย่างไรหนอที่จะให้มนุษย์เราเนี่ยกลับคืนดีกับพระเจ้าอีกกลับไปหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามนุษย์นั้นยังมีโอกาสที่จะเชื่อฟังพระเจ้าได้ เพราะว่าถูกล่อลวงเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงมีวิธีการของพระองค์ ในสมัยนั้นนะครับ การที่มนุษย์ จะชำระตัวเองให้พ้นจากความผิดความบาปได้นั้นนะครับ พระเจ้าได้ทรง มี เงื่อนไขของพระองค์คือการ ถวายเครื่องสักการะบูชานะครับโดยที่ใช้โลหิต เลือดหมายถึงชีวิตเพราะฉะนั้นการที่จะกลบ กลบเกลื่อนความผิดความบาปนั้นต้องใช้ชีวิตเป็นค่าตอบแทน เพราะฉะนั้นจึงมีการบูชายัญด้วยเลือด ด้วยเลือด เลือดของแกะเลือดของแพะเลือดของนกพิราบเลือดของ วัวนะครับซึ่งเป็นสัตว์ ถึงแม้ว่าเลือดของสัตว์ไม่สะอาดนะครับ ก็สามารถที่จะลบล้างความผิดความบาปเมื่อเขาสักการะบูชาได้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงให้จุดนี้เป็นเงื่อนไขที่จะทำให้มนุษย์ คืนดีกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงสัญญาว่าพระองค์จะทรงประทานพระคริสต์หรือพระมาสิหาเนี่ยมาเกิดในโลกนี้ เพื่อจะลบล้างความผิดความบาปของมนุษย์ แต่วิธีไหน ใคร คือพระคริสต์หลายคนยังไม่รู้จัก พระเยซูพระ ชนชาติอิสราเอลเนี่ยเป็นชนชาติที่พระเจ้าเลือกสรรเอาไว้เพื่อจะให้พระคริสต์เนี่ยมา มาบังเกิด ในชนชาตินี้เนื่องจากชนชาติอิสราเอลเป็นชนชาติที่เข้มแข็งเกี่ยวกับเรื่องของการ เรื่องของศาสนาและการถือบทบัญญัติต่างๆนะครับพระเจ้าเลือกสรรชนชาตินี้ไว้เพื่อให้พระเยซูคริสต์นั้นมาบังเกิด เพราะฉะนั้น ในพระคัมภีร์ที่เราอ่านมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ พระเยซูคริสต์ได้ทรงบังเกิดการบังเกิดของพระเยซูนั้นเป็น เหมือนกับ แกะ ที่จะมาถวายให้กับพระเจ้าเป็นเหมือนแพะที่ จะมาถวายกับพระเจ้า แต่ว่ามนุษย์ทำได้ไหมถ้าหากเราเอามนุษย์สักคนหนึ่งมาฆ่าเพื่อจะชำระบาปคงไม่ได้ เนื่องจากมนุษย์เป็นคนบาปคนบาปจะแก้ไขคนบาปด้วยกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของพระเจ้าคือคนบริสุทธิ์จะต้องมาแก้ไขคนบาป ให้คืนดีกันกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าจึงมีแผนการนะครับส่งพระเยซูคริสต์มาบังเกิดที่ เบธเลเฮม แต่ก่อนที่จะไปถึงเบธเลเฮมมาหาผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเด็ก เด็กหญิงสาวพรหมจารีหมายความว่าผู้หญิงเด็กผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานมาก่อนแต่ว่าได้มั่นไว้แล้วกับผู้ชายคนหนึ่งแต่ยังไม่ได้อยู่ร่วมกัน เมื่อทูตสวรรค์มาหา มารีก็คงอาจจะอายุสักสิบกว่ายี่สิบเป็นสาวพรหมจารีเป็นสาวที่เพิ่งแรกเริ่มเรียกว่าวัยรุ่นนะครับเป็นวัยรุ่นไม่ใช่เป็นคนที่มีอายุนะครับ เมื่อมาหามารีนั้นนะครับมารีตกใจเพราะคำพูดของทูตสวรรค์บอกว่า มารีจะตั้งครรภ์ แล้วจะคลอดบุตรชายแล้วให้บุตรชายนั้นชื่อว่าเยซู มารีแปลกใจมากว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับตัวเองได้อย่างไรเพราะตัวเองนั้นยังไม่เคยแต่งงานแล้วก็ยังไม่ได้อยู่กับผู้ชายเลยนะครับ แต่ ทูตองค์นั้น เดี๋ยวผมหยุดตรงที่ยุคทูตนี้ก่อน คำว่าทูตเนี่ย นะครับในสมัยก่อน มนุษย์กับทูตสวรรค์หรือมนุษย์กับเทวดาเนี่ย มีโอกาสได้พบปะกันแล้วก็มีการ เจรจากันพูดคุยกัน ตัวต่อตัวหน้าต่อหน้า แต่บางครั้งก็มาในความฝัน ปัจจุบันนี้ ใครเคย ได้ยินบ้างไหมว่าคนนั้นมีทูตสวรรค์มาหรือว่าเทวดาเนี่ยมาพูดด้วย มีไหมครับ น่ากลัวจะไม่มีนะครับ เนื่องจากมนุษย์เราเนี่ยยิ่งอยู่ก็ยิ่งบาปหนัก นะครับ บาปเมื่อก่อนนี้อาจจะเบาๆนะแต่สมัยนี้เนี่ยบาปมันเพิ่มขึ้นมากมาย หลายอย่างกลายเป็นบาปและมนุษย์เรามักจะทำผิดทำบาปสิ่งต่างๆที่ไม่สมควรต่อพระพักตร์ของพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นทูตสวรรค์เองหรือเทวดาเองเนี่ยไม่อยากจะคบหามนุษย์เลยเพราะอะไร เพราะมันบาปหนา นะครับเทวดาก็ไม่มาหาล่ะครับ ทูตสวรรค์ก็ไม่มาหาเราเพราะว่า ความบาปของมนุษย์นั้นมีมากมาย แต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยสามารถสื่อสารกับทูตสวรรค์ได้หรือเทวดาได้เทวดานั้นก็มาพูดกับ นางมารี นะครับเทวดานั้นชื่อบอกชื่อด้วยนะครับชื่อกาเบรียล นะครับ ใครอยากจะพบกับกาเบรียลบ้างนะครับ กาเบรียลเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าว ของพระเจ้าแล้วมายังผู้หญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้นะครับตามธรรมเนียมของยิวแล้วถ้าหากว่า ยังไม่ได้ คบกับผู้ชายหรือว่าไม่ได้แต่งงานเนี่ยอยู่ๆจะท้องขึ้นมาเนี่ยอย่างเดียว คือการลงโทษด้วยการขว้างให้ตายเอาหินขว้างให้ตาย อันนั้นคือบทลงโทษของคนยิวในสมัยนั้น นางมารีเองก็คงจะกลัวอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะถ้าฉันมีท้องขึ้นมาอยู่ๆเนี่ยท้องขึ้นมาเนี่ย โยเซฟจะพอใจหรือเปล่า โยเซฟซึ่งเป็นคู่หมั้นจะพอใจไหม เพราะว่ายังไม่ได้อยู่ร่วมกันแต่อยู่ๆก็มีท้องขึ้นมา แต่ทูตสวรรค์ ฉลาดนะครับ ฉลาด เพราะว่าก่อนที่พระเยซูก่อนที่ทูตสวรรค์จะมาที่นี่เนี่ยมาหาหญิงคนนี้หญิงสาวคนนี้ ท่านได้เคยไปหาผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเอลิซาเบธซึ่งเป็นญาติของ นางมารี ทำไมผมถึงเรียกนางมารีไม่แน่ใจ ทั้งที่จริงๆแล้วน่าจะเป็นนางสาวมารีใช่ไหมครับก็ยังไม่แต่งงาน นางสาวมารี นางสาวมารีนี่มีญาติอายุพระคัมภีร์บอกใช้คำว่าชราแล้ว คนที่มีอายุชราแล้วหมายถึงคนที่อายุเลยหกสิบไปแล้ว เป็นคนชรา และเมื่อเมื่อมาหาหญิงมาหาหญิงคนนั้นอายุมากแล้วเนี่ยเขามีท้องได้หกเดือนแล้ว นะครับ ทูตสวรรค์ก็มาบอกกับนางมารี ว่านางเอลิซาเบธซึ่งเป็นภรรยาของปุโรหิตเนี่ย มีท้องทั้งๆที่อายุมากแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำให้ มารีมั่นใจว่าตัวเองจะไม่ถูกลงโทษแบบนั้นก็คือ ไปหาไปหานางเอลิซาเบธ ไปหานางเอลิซาเบธเพื่อจะให้ปุโรหิตเนี่ยเป็นพยานว่า ฉันไม่ได้ท้องกับใครเลยนะ เหมือนอย่างนางเอลิซาเบธก็มีท้องทั้งๆที่แก่แล้วเหมือนกัน เหตุการณ์นี้สอดคล้องกันเลยนะครับและเวลาเดียวกันนางมารีก็อยู่ที่นั่นจนกระทั่ง พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงบังเกิด พี่น้องครับการบังเกิดของพระเยซูนั้น เป็นการบังเกิดโดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่เกิดโดยที่นางมารีกับโยเซฟ เป็นสามีภรรยากันแล้วก็เสร็จแล้วก็มีลูกด้วยกันไม่ใช่ แต่นางมารีนั้นมี ลูกโดย ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นางมารีก็ถามว่าเอ๊ะจะเป็นไปได้ยังไง นะครับทูตสวรรค์ก็บอกว่าพระวิญญาณของพระเจ้ามาปกกดเธอแล้วก็พระเจ้าจะทรงให้
ก็ ตั้งอุปกรณ์กันมาก็นานนะคะ อ่า
พี่จำมือกลองนะคะ หยก
ค่ะให้เวลาอีกสองนาทีนะคะ
มือเบสนะคะ อ่า
ไม่ต้องรีบนะคะทุกคนรออยู่ค่ะ
พี่แหม่มมือกีตาร์นะคะ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าเนาะเพลงนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจสำหรับ ให้กับคุณภักติชนนะคะรุ่งเรืองก็มีโอกาสได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมาเนาะเพื่อวันนี้โดยเฉพาะนะคะเพลงนี้ก็มอบให้กับพระเจ้าเป็นเพลงบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพระเยซูเนาะและให้พระเยซูเป็นเป็นเจ้าภาพสำหรับวันนี้เนาะเพลงนี้มีชื่อว่าเพลงวันเกิดพระเยซูเชิญฟังนะทำนองจะเป็น ออกแนวลูกทุ่งหน่อยเนาะขอเราเชิญฟังหน่อยเนาะค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
หนึ่งสองสาม
สมาธิ พระเยซูมาบังเกิด ข่าวประเสริฐมาถึงในโลกเรา พระเยซู ทรงยอมวางชีวิต เพื่อทรงคืนชีวิต ให้กับพวกเรา
อ่ะพี่น้องคะให้เราตบมือให้จังหวะกับ
อยากเป็น
พี่น้องของเราด้วยนะคะอ่า
พระ องค์ทรงเมตตา ด้วยใจกล้า ลงทองมา ความ คริสต์มาส พระเยซู เราจะทรงใจนมัสการแด่พระองค์ พระเยซูมาบังเกิด ข่าวประเสริฐมาถึงในโลกเรา พระเยซู ทรงยอมวางชีวิต ลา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  ลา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  ที่เราพบ ทั้งเธอ